Sorry ass D J.
สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องด่วนนิดนึงนะครับ พอดีได้มีอีเมลแจ้งเตือนมานะครับ จาก Bitkub นะครับ ว่าจะเอาเหรียญ Litecoin หรือ Ltc นะครับ ออกจากกระดานเทรดนั่นเองนะครับ ผมเลยมาทำคลิปนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ยังไม่อยากขายในราคาที่ตอนตกนะครับ โอนกลับไปใน Exchange อื่น อย่างเช่น Binance นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอีเมลที่แจ้งเตือนนะครับผม เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเขาจะออกจากกระดานเทรดนะครับ ก็คือจะไม่สามารถซื้อขายในเมืองไทยใน Bitkub ได้นั่นเองนะครับสำหรับเราที่เราซื้อไว้และเราติดดอยอยู่นะครับ ไม่อยากขาย cut loss ในเวลานี้ หรือจะถือเก็บไว้ก่อนรออนาคตเหรียญขึ้น ซึ่งในประเทศไทยทำไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเขาจะเอาออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ตรงตามข้อบัญญัติของกลตไทยนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ซึ่งทำให้มีระบบความปลอดภัยมากขึ้น ไม่ให้สามารถดู wallet หรืออะไรได้ เขาก็เลยไม่อนุมัติให้มีในไทยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะครับ เข้าไปที่แอป Bitkub นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ wallet นะครับ ตามที่ผมวงไว้เลยนะครับทำตามนะครับ ด่วนนะครับ รีบๆทำนะครับ ย้ายไปเมืองนอกเก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็เลือกหานะครับ เหรียญ Ltc นะครับ หรือ Litecoin นั่นเองนะครับ โอเค เบื้องต้นผมมี ยี่สิบแปด เหรียญนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำตามกันไปก่อนนะครับ จนกว่าจะ confirm ชัดเจนว่าทำเป็นแล้วนะครับ กดไปที่ถอนที่วงกลมเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถอนออกไปใน อ่า Binance นะครับ แต่เบื้องต้นเราจะทำยังไงมาดูวิธีทำนะครับ ผมเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับคำว่าถอนแล้วเปิดไปในแอป Binance นะครับ แอป Binance นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาตรงที่หน้าแรกนะครับคำว่า Home นะนั่นเองนะครับ มาที่ Home นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ More นะครับ โอเค รูปคำว่า More แล้วก็เปิดเข้ามานะครับ แล้วทีนี้มันจะมีคำว่าอ่า deposit นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นลูกหมายลูกศรลงไปในกล่องสีเหลืองๆนั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ search หา Ltc นะครับ อ่า ก็คือเหรียญ Litecoin นั่นเองนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมกด search หาแล้วนะครับ ก็กดตรงนี้ได้ ถ้าใครยังไม่มีก็ไปกดตรงไอ้คำ search ข้างบนได้นะครับ ที่เป็นรูป อ่า แล้วก็ทีนี้เราก็เลือกนะครับ Network ในการใช้โอนนะครับ ถ้าผิด Network Network ไม่เหมือนกันนี่มันจะโอนไม่ได้ เงินจะไม่เข้านะครับ หรือเบื้องต้นเราต้องไปเลือกเป็น Network Litecoin นะครับ เพื่อให้ตรงกับทาง Bitkub นั่นเองนะครับ ใน Binance มี สาม อัน แต่เราใน Bitkub มีอันเดียวก็คือ Litecoin นะครับ พอเรากดไปแล้วนะครับ ก็กดโอเคปกตินะฮะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า Network ของ Bitkub เป็น Litecoin ตัวนี้ใช่จริงหรือไม่นะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็กลับ swap กลับไปที่หน้าแอป Bitkub นั่นเองนะครับ ปึ๊บ มาเห็นไหมครับคำว่า Network ครับของเขามีให้ตัวเลือกตัวเดียวก็คือเป็น Network ของ Litecoin นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราต้องไปเลือกใน Binance ให้เป็น Network เดียวกันนะครับ ไม่งั้นจะส่งไม่ได้นะครับ โอเค หลังจากเลือกอ่า network เรียบร้อย เราก็ไปเอา address หรือเลขกระเป๋าหรือคล้ายๆเลขบัญชีธนาคารเรานั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับเนี่ยที่ยาวๆทั้งหมดเนี่ยนะครับ wallet address นะครับ copy ได้เลย หรือใครจะนั่งพิมพ์เอาก็ได้ กลัวว่ามันจะไม่เหมือนกลัวอะไร copy เสร็จไปวางนะครับอ่าเป็นกระเป๋า spot เราต้องเอาไว้ในกระเป๋า spot อยู่แล้วนะครับ เข้ามาเบื้องต้นนะครับ มันจะไม่มีหายนะครับ แล้วก็ไม่เทรดไม่ขายไม่เสียเงินนะครับ โอเคสำหรับชาวดอยอย่างเรานะครับ ก็ปลอดภัย แล้วเราก็กด copy นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้า แล้วก็กลับไปที่หน้าของ Bitkub นั่นเองนะครับ หลังจากเข้าไปใน Bitkub แล้วเราก็เอาที่เรา Copy มาลงเป็นใน address ของเราได้เลยนะครับ เบื้องต้นก็ลองดูเลขนะครับ สุ่มด้านหน้าด้านหลังด้านกลางดูนะครับ ว่าเลขมันตรงหรือไม่ ถ้าตรงนะครับ มั่นใจแล้วก็กดโอนนะครับ เบื้องต้นเราก็ตรวจสอบกันให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าเลขกระเป๋ามันตรงกันหรือไม่นะฮะ โอเค เบื้องต้นก็น่าจะตรงแล้วครับของผม ตรงละ ผมก็นั่งดูละจำหลายรอบละนะครับ ก็ตรงแหละ แล้วเพื่อนๆก็ดูของเพื่อนๆเอาเองนะครับ กระเป๋าใครกระเป๋ามันนะครับ ต้องมั่นใจกันเอาเองนะครับ ในวิธีการฝากเงินย้ายเงินนะฮะ ช้านิดช้าหน่อยไม่เป็นไร เอาให้ชัวร์นะครับ ของผมชัวร์แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กระเป๋าชัวร์แล้ว เราก็ใส่ว่าจำนวนเหรียญที่เราจะส่งไปนั่นเองนะครับ ถ้ากด max เลยเนี่ย มันก็ไปหมด อันนี้ผมกด max มันก็ไปหมดเลยนะครับ แต่เบื้องต้นครั้งแรกผมไม่อยากให้เพื่อนๆใส่หมดนะครับ กลัวว่าจะผิดพลาดหรือเป็นยังไงนะครับ เราลองส่งไปสักหนึ่งเหรียญก็ได้ครับ ค่าธรรมเนียมแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวแล้วก็หนึ่งไม่มากนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองใส่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปแค่เหรียญเดียวนะครับ แต่เพื่อนๆก็ปรับกันได้ แล้วแต่สะดวกใครมั่นใจก็ใส่หมดก็แล้วแต่นะครับ ผมใส่เหรียญเดียวนะฮะอ่าใครอยากใส่หมดก็ตามสบาย แต่ถ้าหายหายหมดเลยนะครับ อ่าโอเค ผมจะลองใส่แค่เหรียญเดียว แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าเหรียญเดียวทำได้ไหม ส่งออกไปได้หรือเปล่า ผิดพลาดไหม ถ้าถูกแล้วค่อยกลับมาส่งอีกครั้งก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราส่งที่หนึ่งเหรียญไปก่อนแล้วกันนะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็จะต้องมาใส่รหัสนะครับ อ่า Google หรือว่าเลขรหัสเขาเรียกว่า ทู อะไร สอง เอฟ แอล อะไรนะนะครับ ตัวรหัสล็อกสองชั้นนะครับผม ถ้าเรียกผิดผมขออภัยด้วย ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าใช้แอปอะไรนะครับผม โอเค พอเราได้รหัสมาแล้วนะครับ ก็นำเลขรหัสนะครับ ทู เอฟ แอล เราของเรามาใส่นะครับผม ก็รหัสสองชั้นของเพื่อนๆตามแอป Google AdSense อะไรก็ <laughs> ว่ากันไปนะฮะ ของผมได้มาแล้วนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จากนั้นเรากดยืนยันการถอนนะครับ มันก็จะให้ถามว่าไปตั้งค่าเพิ่มไหมในตอนนี้ผมก็ยังไม่ตั้งนะครับ ผมจะกดภายหลังนะครับ ผมยังไม่ตั้งค่า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือกรุณาเช็คอีเมลนะครับ ยืนยันนะครับ เราต้องกดโอเคยืนยันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบเขาจะให้เราใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็ เลขลงท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้สมัครในแอป Bitkub นะครับ สี่ตัวท้ายนะครับ ทำผิดได้สามครั้งนะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆก็ใส่กันตามสบายเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ผิดได้สามครั้ง เลขที่บัตรประชาชนของเรา สิบสาม หลักและ เบอร์โทรศัพท์ลงท้าย สี่ ตัวสุดท้ายที่เราใช้สมัครนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะ รอทำธุรกรรมยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็อย่าลืมนะครับที่จะเข้าไปยืนยันในอีเมลด้วยนะครับของ Bitkub นะครับ เราถอนออกไปแล้วส่งออกไปแล้ว แต่ยังไม่ไปนะครับ จนกว่าเราจะไปยืนยันนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นอีเมลมาจาก Bitkub แล้วนะครับ ว่าโปรดยืนยันการถอนเงินก่อนที่ผมลองถอนไปหนึ่ง Ltc นะครับเขาก็จะบอกว่าให้เรามายืนยันที่นี่นะครับ โดนหักค่าธรรมเนียมแล้วจะเข้าไปที่นู่นประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือหายไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็โอเคยืนยันนะครับ หลังจากที่เรากดยืนยันแล้วระบบก็จะทำการส่งไปที่ Binance นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมารอดูนะครับว่า Binance เนี่ยจะเข้าตอนไหนนะครับ ระยะเวลาก็ แต่ที่ผมทำมาก็ระยะเวลาประมาณไม่เกิน ห้าถึงสิบห้า นาทีก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องไปดูที่ Binance นะฮะ อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการใน Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือรอ มันเข้าไปในอ่า Deposit ของแอป Binance นะครับผม แล้วก็รอมันยืนยันธุรกรรมเสร็จแล้วมันก็จะมีอีเมลจาก Binance แจ้งเตือนว่าเราได้รับเหรียญเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ แล้วมันจะไปอยู่ในกระเป๋าของ Wallet ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นผมรอให้ อีเมลทาง Binance ยืนยันมานะครับ ตอนนี้เราก็รอนะครับ เราออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ในเบื้องต้นในกระเป๋า Wallet ของผมเนี่ย หลังจากที่ ได้ทำการไปเสร็จแล้วนะ ผมยังไม่มีเหรียญ Litecoin เลย ไม่มีเหรียญ Ltc เลย ผมเปิดดูก่อนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปใน Wallet ให้ดูนะครับ เบื้องต้นตอนนี้ผมยังไม่มีเหรียญที่ผมส่งมาเลยนะครับ ผมไม่มีเหรียญ Ltc เลยแม้แต่เหรียญเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ดูว่าง่ายถ้าเข้าเสร็จแล้วมันจะมาโผล่ในนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับ มันจะเป็นวิธีการสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีนะครับ เพื่อนๆก็ ลองดูจำจำนวนก่อนที่จะรับโอนมาว่ามีเท่าไหร่แล้วก็มาบวกดูว่ามันเพิ่มขึ้นไหมนะครับ โอเค ก็เบื้องต้นก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันนะครับว่า ตอนอีเมลเข้ามาแจ้งเตือนเข้ามาแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองครับ เบื้องต้นตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวรออีเมลก่อน ตอนนี้ผมรออีเมลในการยืนยันธุรกรรมนั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับมี การแจ้งเตือนนะครับ ลูกกระดิ่งเห็นไหมหนึ่งอันนะครับหนึ่งการแจ้งเตือนใน Binance นะครับ แล้วกดเข้าไปดูนะครับ Deposit นะครับอ่า successfully ก็คือน่าจะมีการส่งเหรียญเข้ามาสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดูนะครับว่ามันสำเร็จจริงไหมนะครับ อันนี้เราลองกดดูมันก็จะมีอธิบายบอกนะครับว่า เราได้รับเหรียญที่ถูกส่งมาแล้วทั้งหมดนะครับ ศูนย์จุด เก้าเก้าเก้า นะครับ ก็คือเมื่อกี้แล้วครับหนึ่ง Litecoin เหลือจุดศูนย์เก้าเก้า เพราะมันโดนหักค่าธรรมเนียมไปนั่นเองนะครับ โอเค ก็แปลว่าส่งมาสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ เข้ามาใน Binance เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ลองไปเช็คดูนะครับ ผมลองเข้าไปเช็คใน Wallet นะฮะ ซึ่งใน Wallet นะครับ ที่เราเข้ามาใน Wallet นะฮะ มันก็จะโผล่เหรียญ Litecoin ขึ้นมาเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่ามันมีขึ้น Ltc ขึ้นมา ศูนย์จุดเก้าเก้า โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลย ทำอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับผม มันก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ เบื้องต้นก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับคริปโต ผมเทรดมีอะไรเทคนิคอะไรเยอะแยะเลยนะครับ แต่เบื้องต้นไม่ค่อยได้ทำนะครับ บางทีมันมีคนที่รู้มากกว่าผมเยอะเลย เดี๋ยวผมจะลองมาทำคลิปแบบอสอนให้เข้าใจง่ายๆสไตล์ KOOSUPER แล้วกันนะครับ วันนี้ผมคงต้องไปก่อนนะครับ เหรียญผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือผมก็จะไปโอนมานะครับ รีบๆนะเพื่อนๆครับ เพราะมีเวลาถึงวันที่ ยี่สิบสาม เท่านั้นนะครับ เดี๋ยว Bitkub จะเอาออก จาก กระดานเทรดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเสียสิทธิ์ไปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็สามารถเลือกที่จะเทรดได้เลยนะครับ ว่าจะไปเทรดเป็นสกุล slash บี ที ซี หรือว่าเป็น ยู เอส ดี ที หรืออะไรก็ตามตามที่มันมีให้ทั้งหมด สี่ สกุลนะครับ เพื่อนๆจะไปซื้อขายเป็นแบบไหนก็ตามสบายเลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องไปก่อนแล้วนะครับ โอเค ไว้เจอกันในโอกาสหน้าวันนี้ครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เรียบร้อยนะครับ เป็นการยืนยันอีกทีจากอีเมลก็มีนะครับ ในเครื่องหมายกระดิ่งในแอปก็มีนะครับ ดูกันนะครับ มีการยืนยันมามากมายเลยทีเดียว โอเค วันนี้ไปก่อนครับ